ต่อเลยพี่น้อง แจ่วส้ม อร่อยครับพี่น้อง กินลูก กินลูกปอย ลูก นั่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี นี่ เฮามากินไข่นกกระทากันเลยพี่น้องเด้อ ไข่นกกระทาพี่น้อง นะครับ แจ่วนี่มีอยู่สองอย่าง มีทั้งแจ่วส้ม แล้วก็แจ่วพริกไทยพี่น้อง ว้าว ผักเฮาก็มีอยู่สองอย่างเหมือนกัน ผักหยังวะ ผักอีเลิศเนาะ ผักอีเลิศกับผักกะหล่ำพี่น้อง
ผักกะหล่ำ
มาพี่น้องมา บ่หลายยายห่างเนาะ ก่อนกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พวกเฮาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อไปเนาะ เอามาพี่น้องมา เมนูนี้
เอาลง
ไข่นกกระทาเนาะ
ว้าว กินเอง กินเอง
คิดอยากแต่นะพี่น้องเลย เนี่ยช่วงนี้มันบ่มีเวลา เพราะว่าบ่ว่างพี่น้อง ช่วงนี้ว่างเวียก เพิ่นปิดโควิดพักเนาะ เลยจัดไปเลยพี่น้อง แจ่วส้ม อร่อยครับพี่น้อง กินลูก กินลูกปอย
มันก็บอกว่า
ซื้อมา 100 ปลายหน่วยพี่น้อง อย่าเคาะเลย อย่าเคาะ
เหนื่อยแล้วค่ะ
เอาดู เนี่ยบอกให้ประมาณ 50 ปลายหน่วยเนาะ เหลือจังหวะเนี่ยก็ไปถอดนะ แจ่วส้มๆ เนาะ สุดยอดเลย มา ทำอย่างไปเลย
มันสิขวางนะลูก
กินบ่ข้าวก่อน มา ข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวก่อนเนาะ กิน กิน
มากินข้าวเหนียว นอนนี่
จ้ำแจ่วพริกไทยเนาะเนาะ นี่พี่น้อง ผักอันนี้ โอ้ หอมคัก ผักอันนี้ ผักอีเลิศ ใส่ผักกะหล่ำพี่น้อง คำใหญ่ กินกับข้าวเหนียวก่อน สุดยอดพี่น้อง แซ่บหลายเด้อพี่น้องเนาะ กินไหมลูก กินไหมน้ำ กินก่อนลูก กินก่อน เฮ้ย กินบ่แจ่วส้ม กินน้ำได้อยู่เนาะ
ตกตะลึงแฮงตัวแกงกินน้อยเนาะ
ดูกับแม่ว่าบอกว่าอะไร
แม่แก
แซ่บมากเนาะ นี่เขา เห็นไหม
กิน แล้วก็กิน
แซ่บเนาะ ห่อบ่ลูก เออ ห่อ ทำ แจ่วพริกไทย แจ่วลูกสาว แจ่วเด็กน้อยอนุบาล
เฮ้ย
แจ่วส้ม แจ่วส้ม
แจ่ว ป.1 แจ่ว
เออ ถูก ป.1 เนาะ บ่ลืมไปเนาะ
แจ่ว ป.1
ฮะ เรียกว่า ป.1 เนาะ พี่น้องเอ้ย เรียกว่าเพิ่นอยู่อนุบาล แต่เพิ่นอยู่ห้อง เกิดห้อง ป.1 แล้ว เอา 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 ตก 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 พันให้มันจึงแซ่บลูก เออ นั่นแหละ มาเลยพี่น้องนะ แซ่บกัน มีทั้งตัวปอก ตัวบ่ปอกพี่น้อง ลูกสาวกับเมียเพิ่นแกะมาให้ตัวปอก เพราะมันกินง่ายเลยว่ะ ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว แจ่วส้ม ซื้อนำเพิ่นประมาณ 100 หน่วยตก 10,000 เนาะ ไข่เพิ่นก็แถม 10 หน่วย เพิ่นใจดีเนาะ ของบ้าน ໄປຊື້ຢູ່ຟາມເພິ່ນເອງ ຂ້າງເຮືອນນັ້ນແຫຼະ.
ຕາພັນຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເອົາເຕຍມາ.
ເອົາບໍ່ ພໍພັນຫາຍບໍ່?
ບໍ່.
ໂອ້ ແຈ່ວສົ້ມເຜັດຄັກເລີຍ. 10 ໜ່ວຍວ່າຈະກິນມັນເບິດ ຄືຊິບໍ່ເບິດພີ່ນ້ອງ.
ເບິດແລ້ວ ກິນຊອຍ.
ມາກິນຊອຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເຈີແຈ່ວເຜັດໆ ພີ່ນ້ອງ ແຈ່ວສົ້ມ ໂອ້ ມີແຕ່ໄຫ້ ຄັກໆ ເຂົ້າໜຽວ. ວ້າວ ຄັກເລີຍ ເຕັມປາກເຕັມຄຳເນາະ. ມາເນາະ. ນ້ຳມັນສົມໆ ກັນ.
ມັນຈະກິນເນາະ. ຕັ້ງໃຈກິນ.
ຮະ? ແຈ່ວພິກໄທ ໃສ່ໜ້ອຍຄົນໜຶ່ງເນາະ. ຮະ ເອົາຕົວນີ້ມາເນາະ ມັນອີ່ມເລີຍ.
ນ້ຳ ບໍ່ໃຫ້ຄືບໍ່ຫຼາ
ອີ່ມຍາວ ຫານ້ຳມາກິນນະ ໂອເຄ.
ໄປ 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 ເອງ ກໍນີ້
ໂອ້ ຄັກໆ ເລີຍ.
ຄັກດີເລີຍເນາະ.
ໂອ້ ເຜັດເນາະ ລູກບໍ່ຈ້ຳແຈ່ວບໍ່ ເຜັດ ແຈ່ວສົ້ມແຊບ ເຜັດແຕ່ແຊບເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
มา ปิดคลิปก่อน แล้วเฮาสิกินต่อเนาะ ก่อนไปก็ฝากกดซับสไครบ์ กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย ขอขอบใจเด้
อ ต้องกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งติ๊งๆ
กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดหมดจ้ะ
บ๊ายบาย